วันนี้ได้ฤกษ์ดียามดีนะคะ ลูกชาย น้องหนุ่มนะคะ จะออกรถออกค่ะรถเอารถออกนะคะ วันนี้ก็ให้คุณพ่อมานั่งในรถให้นะคะ เขาถือพ่อแม่เป็นพระอรหันต์นะคะ เขาจะให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งในรถนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกนะคะ เลยมานั่งรถให้นะคะ วันนี้ เอ่อเอารถออกใหม่นะคะ
อืม
นี่ค่ะรถใหม่ เอาออกใหม่แล้วให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งนะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็มานั่งนะคะ ให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกนะคะ ให้เฮงปังปัง ขับรถปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายมา ก้ำกลายนะคะ ขอให้เฮงปังปังให้เฮงรวยรวย ค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ
เวลาเปิดเปิดประตูนี่ไฟออกเลยเนาะตั้งตั้งหลัง
ค่ะ อันนี้ มานั่งรถให้ลูกชายนะคะรถใหม่นะคะโอ้ดีแล้วค่ะเขาก็ได้สร้างเนื้อสร้างตัว เขาก็ภูมิใจที่ลูกชายก็เขาก็มีเอ่อมีกำลังที่จะส่งนะคะ ค้าขายนะคะก็ สนับสนุนเขานะคะเนาะ ลูกชาย รถใหม่ค่ะมานั่งให้อ่าให้มานั่ง รถให้ ให้ลูกชายค่ะลูกชาย เขาถือพ่อแม่เป็นพระอรหันต์นะคะเขาก็อยากให้พ่อแม่มานั่งรถด้วยค่ะ นี่ค่ะก็วันนี้ก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ